สวัสดีค่ะ แม่เหมียวฟอร์ดแต่งสวยเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวจะพามาชม Raptor ดีเซลแต่งหล่อชุดเหล็กรอบคันสีส้มหล่อๆคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถที่แต่งออกมาได้สวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดเหล็กแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะพี่ๆค่ะเรามาดูกันเลยใกล้ๆว่าคันนี้เนี่ยแต่งหล่ออะไรไปบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นบอกเลยคันนี้เป็น Raptor ดีเซลนะคะ สีส้มสีพิเศษด้วยนะคะ ราคาตัวรถเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันแต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมชุดแต่งนะคะ แล้วก็ไม่รวมสีพิเศษด้วยนะคะ แต่งหล่อมากๆนะอ่ะมาดูกันเลย ตัวนี้กระจังหน้ายังเป็นของ Raptor ตัวเดิมอยู่นะ แต่ว่าไฟหน้าค่ะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ ก็ตัวนี้ก็คือเป็นไฟหน้าอัจฉริยะปรับเปลี่ยนได้นะคะ ออโต้เลย ถัดลงมาค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้เป็นกันชนเหล็ก HAMER รุ่น Atlas นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดของ HAMER มาพร้อมกับไฟนะคะ ไฟตัดหมอกที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะคะ เวลาเราเปิดเนี่ย ไฟเลี้ยวมันจะวิ่งเป็นสีส้มนะคะ มาพร้อมกับไฟบาร์ตรงนี้ เอาไว้สำหรับไปออฟโรดได้เลยลุยๆได้เลยนะคะ เวลาที่แสงสว่างไม่พอตัวนี้จะบอกว่าสว่างมากๆนะคะ ด้านหน้าว่าหล่อแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะพาไปชมด้านข้างค่ะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อเนี่ยมันมากับตัวรถเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นซุ้มล้อของ Raptor แต่ว่าในส่วนของล้อแม็กค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ใช้เป็นแม็กเลนโซ่ของแท้นะคะ เป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ แล้วใส่ยางเป็น big size ค่ะยางโตโยไทนะคะ ซีรีส์ยาง สามศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สองศูนย์ นะคะ ตัวนี้มีการกลับยางด้วยนะคะ เอาด้านในออกด้านนอก เอาด้านนอกเข้าด้านใน แล้วก็คันนี้นะคะ ยกความสูงขึ้น สอง นิ้วนะคะ มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของปีกนกค่ะ ใช้เป็นปีกนกของซันนะคะ ตรงรุ่นเลยเฉพาะ Raptor ต้องใส่ปีกนกตัวนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะเป็นสติกเกอร์ปริ้นนะคะ ลายกราฟิกแบบนี้ไล่เฉดสีนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นรถของเฮียหมูเจ้าของฟาร์มผักของเรา เอฟ ซี สระบุรีนั่นเองนะคะ ติดบันไดข้างไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวแมวเหมียวจะเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ก็เวลามันเก็บบันไดเข้าไปนะคะ มันจะค่อนข้างเรียบร้อย แต่พอเวลาเราเปิดปุ๊บ เตรียมพร้อมให้เราก้าวขึ้น ว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาชมด้านภายในเลยนะคะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ ตัวนี้จะเน้นความเป็นสีดำแล้วก็ตัดเฉดสีส้มนะคะ แผงประตูค่ะนะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเอ่อหน้าจอค่ะ แล้วก็จอกลางขนาด สิบสอง นิ้ว ตัวนี้จะเป็นเกียร์ e-shifter ด้วยนะคะ ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเอง ภายในนะคะ ก็คือจะเป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียม เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ สวยมากๆ แล้วก็โอบรับสรีระของคนขับได้ดีมากเลยนะคะ เบ้ารองมือเปิดฟิล์มคิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ roll bar เป็น roll bar HAMER รุ่น Warrior Plus ก็เป็น roll bar ทรง A ที่มีแขนยาวออกมาถึงท้ายรถนะคะหล่อมากๆ แล้วก็ไฟตรงนี้นะคะ สามารถ มันจะมีไฟที่สามารถปรับตั้งขึ้นมาไว้สำหรับไปลุยได้เลยนะคะ ออกแคมปิ้งได้ เอ่อตัวฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายผ่อนแรงอยู่แล้วในรุ่นของ Raptor ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มาในส่วนของตัวกันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็ก HAMER นะคะ รุ่น Nova Series ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวปากนกแก้วพร้อมกับบอลลากนะคะ แล้วก็คันนี้ติดตั้งนะคะ ห่วงลากจูงเพิ่มเติมตัวนี้ใช้เป็นห่วงของ HAMER นะคะ จะเป็นห่วงที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็แข็งแรง ลุยของหนักๆได้นะคะ คันนี้มีการเปลี่ยนท่อด้วยปกติในรุ่น Raptor Diesel เนี่ยจะเป็นท่อฝั่งเดียวแต่ตัวนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนเป็นท่อคู่ของ เจ ที ซี นะคะ แล้วก็ เอ่อเฮียเนี่ยไม่ชอบในส่วนของท่อที่เป็นแกออกแบบเองเนาะใช้ปลายท่อ Akrapovic เข้ามาก็คือจะเป็นตัวเอ่อ ตัวเนี้ยสวยมากๆนะคะ ถัดมาค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้ติดตั้ง roller lift ของ HAMER นะคะ เป็น roller lift ไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ก็สามารถปรับ ได้จากรีโมทนะคะ ก็คือมันจะปรับ เก็บไฟฟ้า เปิดไฟฟ้า ปิดไฟฟ้า ตัวนี้สามารถกันน้ำได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิ่งที่เอ่อชอบที่สุดนะคะ ก็คือบาร์ตัวนี้ บาร์ตัวนี้นะคะ ปกติเวลาเราเห็นในเอ่อโบชัวจะติดแค่สองอัน แต่ว่าตัวนี้เฮียสั่งติดถึงสี่อันนะคะ เอาไว้สำหรับบรรทุกของหนักๆอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสไตล์การแต่งรถของเฮียหมูนั่นเองนะคะอ่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ใครที่ชอบสไตล์การแต่งรถแบบคันนี้นะคะ Raptor ใส่ชุดเหล็กยกสองนิ้วแบบนี้ก็สามารถติดต่อหาแม่เหมียวได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง ค่ะ แม่เหมียวนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย